สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครู Vanda มาพร้อมกับนิทาน เลือกสามวิธีนะคะ เลือกนิทานให้ลูกรัก อันแรกจะต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจทุกคน น่าสนใจแล้วลูกเราก็ชอบด้วย เรื่องนี้งานแรกของมีจัง น่ารักไหมคะ น่ารักไหม เด็กมีจังเนี่ยเขาเป็นเด็กห้าขวบ และทีเนี้ยแม่เขามีน้อง แม่เขามีน้อง แม่ก็ง่วนอยู่กับการดูแลเลี้ยงน้องนะคะ แล้วแม่ก็อยากได้นมให้น้อง ต้องไปซื้อแต่แม่ต้องดูแลน้อง น้องยังเล็กไง แล้วมีจังก็เลยอาสาที่จะไปซื้อนมให้แม่อ่ะฮะ เพื่อที่จะเอามาให้น้องนะคะ แล้วนิทานเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่า เอ่อ การที่มีจังอาสาทำงานครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรก ต้องออกไปซื้อนมนอกบ้าน เขาจะเจอ เขาเจออุปสรรคอะไรบ้าง เขาหกล้ม เขาวิ่งไปด้วยความที่อยากไปให้ถึงเร็วๆ แล้วกลับมาให้เร็ว วิ่งไปแล้วหกล้ม แล้วเหรียญก็หลุดมือ อ่ะฮะ แล้วเขาแก้ปัญหายังไง พอไปถึงร้านค้า ก็ไม่เจอแม่ค้า แล้วมี่จังก็เรียก เรียกแม่ แม่ค้าก็ไม่ตอบ แล้วมี่จังแก้ปัญหายังไง พอแม่ค้าออกมาที่หน้าร้าน ก็มองไม่เห็นมีจังกลับมองเห็นลูกค้าคนอื่น มีจังแก้ปัญหายังไง จนได้นมกลับมาให้น้อง จังเขาอายุห้าขวบนะคะ มันสอนให้เด็กได้รู้ว่า เฮ้ย เวลาทำอะไรอ่ะ มันก็จะต้องรู้จักแก้ปัญหา มันจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เราก็ต้องแก้ปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการเขา การที่เขาได้อาสาช่วยแม่บางสิ่งบางอย่างอ่ะ เขาจะรู้สึกภูมิใจ จะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาโตขึ้นมา เขาทำเหมือนคนโตได้อ่ะ เขารู้สึก เขาโตขึ้นมานิดนึงนะคะ เขาจะรู้สึกภูมิใจมาก พอลูกเราอ่านเขาจะรู้สึกอยากเลียนแบบ เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย มีจังทำ มีจังทำได้ ฉันก็น่าจะทำได้ เขาอยากทำบ้างอ่ะ เขาอยากจะทำอะไรให้แม่บ้าง ช่วยแม่บ้าง อาจจะช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆก็ได้ อาสาทำนู่นทำนี่ มันเป็นการฝึกหรือว่าสอนนิสัยให้ลูกแบบเนียนๆน่ะ สังเกตภาพ สังเกตภาพนะคะ นะคะ ภาพ เขาเดินไปซื้อนมนะคะ เขาไปคนเดียว นี่เขาเป็นเด็กห้าขวบนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็เจอจักรยานซึ่งปั่นมาเร็วมากเนี่ย แล้วเขาก็เบียดตัวรีบติดกำแพงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูภาพนี่ตอนที่เขาหกล้มเห็นไหมคะ นี่จะหกล้มเป็นแผล เนี่ยค่ะ หกล้มเป็นแผล นี่มาถึงร้านนม ถึงร้านนมแล้วก็ไม่เจอแม่ค้า เห็นไหม ร้องตะโกนเรียกแต่ก็มีรถ รถวิ่งผ่านมา ซึ่งมันเสียงดัง ดังกลบเสียงของมีจัง เห็นไหมคะ ดังกลบเสียงของมีจัง แล้วมีจังจะแก้ปัญหายังไง แม่กับน้องรออยู่ เห็นไหมคะ อ่า แล้วภาพสุดท้ายคือภาพนี้ ภาพสุดท้ายคือภาพนี้ ดูอบอุ่นไหมคะ นี่คือนิทานที่เราเลือก เราเลือกนิทานที่มันดูอบอุ่น อ่านแล้วประทับใจ อ่านแล้วมัน มันจะอยู่ในความทรงจำของลูกเราไปตลอดชีวิตน่ะ เอาแบบนั้นเลยนะ คุณ Vanda พูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ที่เปิดให้ดูภาพไม่ใช่อะไร แหม แบบฉันไม่ใช่เด็กๆนะ ครู Vanda จะได้มาเปิดให้ดูภาพนิทานอะไรอย่างนี้นะคะ อันที่สองนะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะ เลือกนิทานเลือกยังไงก็ได้ ขอให้เป็นนิทานสำหรับเด็กก็เหอะ สี เห็นไหมคะว่าสี ทุกอย่างที่อยู่ในเล่มเนี่ย ในนิทานเนี่ย สีมันจะเป็นสีที่อ่อน สีที่อ่อนโยน มันจะไม่ใช่สีฉูดฉาดนะคะ ถึงจะเป็นสีแดง สีเขียว แต่สีมันจะไม่ฉูดฉาด เพราะมันจะมีผลกับอารมณ์ลูกของคุณนะคะ สีในหนังสือนิทาน มันจะมีผลกับอารมณ์ของเด็ก มันจะมีผลกับอารมณ์ลูกของเราค่ะ นะ ถ้าเราเลือกสีที่มันอ่อนโยน เลือกสีที่มัน มันแมทกัน มัน มัน มันดูอ่อนโยนน่ะ มันก็จะทำให้เขาเป็นเด็กที่อ่อนโยนด้วย เป็นความน่ารักเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือหนังสือภาพที่ดีอ่ะ มันจะสื่อออกมาแบบนี้ทุกคน มันจะมีความน่ารักน่ารักอ่ะ ก่อนนะ เราสกรีนก่อน เราดูภาพ ภาพนี่สำคัญมาก เพราะว่าลูกเราอ่ะ เขาบางทีเขาก็อ่านยังไม่ออกด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเราเริ่มเล่านิทานให้เขาฟังแล้ว แล้วเขาจะดูภาพเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นภาพหรือแม้แต่เส้นลายเส้นของเขา สีที่เขาใช้ทุกอย่างจะมีผลกับลูกเราหมดเลยนะคะ พอเขารู้สึกว่าแม่ต้องดูแลน้อง เขาก็จะต้องฝึกทำอะไรด้วยตัวเอง พอลูกเราได้อ่าน ได้เห็น ได้ฟัง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรด้วยตัวเอง พอเขาทำอะไรด้วยตัวเองแล้วเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำได้นะ แล้วก็จะอยากทำสิ่งใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใส่เสื้อผ้าเองเห็นไหมคะแล้วก็ติดกระดุมผิดเม็ด นี่มัดผมเอง ฝึกทำผมเองเห็นไหมเห็นไหมคะนะคะเขามัดผมเองชิงช้าปกติแม่จะต้องไกวทีนี้ก็ต้องทำเองเห็นไหม <laughs> รองเท้าหล่น ต้องทำเองต้องไกวต้องไกวเปลเองเพราะแม่ต้องดูแลน้องพอเด็กฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง สีเห็นไหมคะที่ครู Vanda เปิดมาเนี่ยทั้งสามเล่มเนี่ยสีมันจะเป็นสีที่ อบโทนอบอุ่นน่ะมันจะสีมันจะไม่ฉูดฉาดนะคะอันนี้สำคัญมันจะมีผลกับอารมณ์ลูกของเรานะคะหนังสือภาพ ครู Vanda ใช้นิทานนี่แหละในการ เล่าให้ลูกฟังตอนที่ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะตั้งแต่แบบเล็กอ่านหนังสือยังไม่ออกอ่ะ ก็เล่าเล่าจนและเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือตอนก่อนนอนตอนก่อนนอนน่ะลูกเขาจะอยากฟังเรานะคะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ ถ้าสมมติว่าตอนกลางวันจะต้องไปทำงานใช่ไหมคะอือฮะก็ก่อนนอนเนี่ยเราก็เลือกหนังสือดีๆนะคะแล้วก็ เลือกหนังสือดีๆมาเล่าให้ลูกเราฟังนะคะก่อนนอนเป็นเวลาที่ ครู Vanda จะบอกว่าถ้าสำหรับลูกแล้วมันเป็นเวลาที่สำคัญมากนะคะดู ทุกเล่มสีมันจะ อ่อนโยนนะคะ เส้นเห็นไหมคะลักษณะเส้นสีเสื้อผ้าเด็ก เอ่อ ทุก ทุกอย่างที่มันอยู่ในเล่มเนี่ย แม้แต่ปกเห็นไหมคะเขาจะไม่ใช้สีที่มัน เอ่อฉูดฉาดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมครูเอามาให้ดูหลายเล่มเพราะอยากให้เห็นตัวอย่างกันชัดๆนะคะใช้สีเขียวสีแดงเห็นไหมคะ นมเนี่ยสีแดงเห็นไหมคะแต่ว่าสีมันก็จะไม่ฉูดฉาดเห็นไหมเพราะสีมีผลกับอารมณ์เด็กมีผลกับเด็กมากๆนะคะข้อสามคือ เลือกที่มัน เรื่องที่มันท้าทายลูกเรานิดนึงนะคะอย่างมีจัง มีจังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายนิดนึงจากเด็กที่ เขาไม่เคยออกไปซื้อของนอกบ้าน นะคะแล้วมีจังก็กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วทำให้แม่ด้วยทำให้น้องด้วย พอเด็กฟังเขาจะรู้สึกว่า เขาก็น่าจะทำได้นะ เขาก็อยากจะลองทำแล้วพอลองทำสักครั้งหนึ่งอ่ะเขาก็จะภูมิใจ แล้วก็อยากจะทำมันอีกอยากจะทำอีกอยากจะทำอีกหนังสือเนี้ย น้องไหมน้องมีนเขาไม่ยอมนะคะเขาบอกเขาขอเก็บไว้ เพราะอะไร เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาพ หรือเป็นรูปเล่มเนี่ยค่ะ เนี่ยพอเห็นรูปเล่มแล้ว มันคิดถึง ตอนที่แม่เล่านิทานให้ฟัง มันคิดถึงตอนที่ แบบณตอนนั้นน่ะเขามีความสุขไง เขาคิดถึงความรู้สึกตอนนั้นนะคะ การที่เราเลือกหนังสือนิทานดีๆ มันไม่ใช่แค่ ลูกเราได้อ่าน เรื่องที่ดีๆ เรื่องที่เจ๋งๆนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความรู้สึกที่ เขาจะไม่ลืมอ่ะไปจนโต แล้วมีความรู้ดีๆ จะเอามาฝากทุกคน วันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ